ดี โชว์
ต้องอันยาว ก็แล้วมันกำลังจะหยิบมันมาต่อ
มา หนูแย้มมาทำ
อะไร
กับไฟเรนโบ
เฮ้ยทำไมเฮ้ย
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาสอนทำสาหร่ายจากเครื่องฟอกอากาศ
โอ้ สาหร่ายจากเครื่องฟอกอากาศนะคะนี่เลย หูมันเหมือนสาหร่ายที่อยู่ใต้ท้องทะเลอ่ะ
แต่มันยังไม่ได้ระบาย
มันกำลังพุ่งขึ้น นี่โอ้ ก็อย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวยิ้มแย้มจะแกะอันนี้ออกเพื่อมาระบายสีก่อนนะคะ
นี่ เลยค่ะ นี่เลยอ่ะปิดก่อนเดี๋ยวจะมาสอนนะคะว่าทำยังไงนะคะ
ปรับเป็นโหมดธรรมดา
ที่เราจะใช้นะคะมีตรงนี้นะคะแม่ปุ๋ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
แบบนี้
ไอ้พวกกัน
มัน
ยิ้ม
กระแทกอ่ะ
กันกระแทกเป็นที่รองเป็นแบบโฟมๆอะค่ะแผ่นบางๆเห็นไหมคะของแม่ปุ๋ยอยากซื้อกระเป๋ามันก็มีรองแบบนี้นะซื้อรองเท้าก็มีรองแบบนี้ด้วยนะลองหากันดูนะคะ
แบบนี้ค่ะ
อันดับแรกทำยังไงเอ่ย
ฉีก
มันเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้เราก็ฉีกแค่มันเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ
แม่ปุ๋ยดูตามยิ้ม
ขา โอเคนี่ไงเส้นอย่างนี้ถูกไหมคะ
ฉีกหนากว่านี้ได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคฉีกให้เล็กเท่าอันนี้เลยค่ะทุกอันนะเริ่มจากเล็กเท่านั้น
ฉีก
เดี๋ยวหนูแย้มจะระบายสี
โหยาวมาก
ค่ะ
ของหนูแย้มจะระบายสีเหรอคะ
เสร็จต่อไป
โอ้เหยียบเหรอคะ
ต้องมีคนช่วยจับให้เพื่อนหน่อยต้องมีคนช่วยจับ
ฉีกอย่างนี้ ฉีกไปเรื่อยๆ
แม่ปุ๋ยพอฉีกเสร็จหมดแล้วต้องมีคนช่วยจับเพราะต้องติดเทปพันแบบนี้
ค่ะ ยึดให้มัน
พันแน่นๆเลยนะ
แน่น อ๋อพันแน่นๆเลยเหรอคะ
ไม่นั้นมันจะหลุดและขั้นตอนต่อไประบายสี หัวใหญ่หรือว่าหัวเล็กดีหัวใหญ่
ตรงนี้ค่ะ
หนูยิ้มต้องฉีกอันเล็กๆหรือเปล่าฉีกอันเล็กๆก่อนหรือเปล่า
แล้วถ้าเผลอฉีกใหญ่เกินก็ฉีกแบ่งครึ่งอีก
นี่เอาระบายสี
ทำให้เล็กๆเพราะใหญ่ๆแล้วมันอะไร มันจะพัดไม่ขึ้นนั่นเอง
ยังไม่รู้ว่าจะระบายสีแบบไหนยิ้มเสร็จแล้วเพราะว่ายิ้มชินแล้ว
อ๋อทำเก่งแล้วทำหลายรอบแล้ว
ระบายได้ไหมหนูแย้ม
ค่ะได้อยู่ค่ะ โอเค
พยายามฉีกให้มันเป็นอย่างนี้นะคะเด็กๆคะให้ปลายมันแหลมๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เพราะมันจะได้ปลิวขึ้นเหมือนสาหร่ายนะคะ
ถ้าอยากจะได้มีลายขาวอยู่ข้างนอกด้วยเพื่อความง่ายในการระบายสีอ่ะ
อืม อย่างนี้เหรอ
ได้เลยค่ะ ลายขาวอย่างนี้แหละค่ะ
ทำง่ายมากเป็นเหมือนเศษอันนี้เป็นเหมือนขยะเลยไอ้ตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้แล้วตอนแรกว่าจะเอาทิ้งแล้วด้วยซ้ำ
ใช่หนูยิ้มหนูแย้มเจอโดยบังเอิญเหรอคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นี้โดยบังเอิญ
ใช่ หนูยิ้มเป็นคนคิดคนแรก
โหหนูยิ้มเป็นคนคิดคนแรกเหรอหนูยิ้มคิดมันมาได้ยังไงความคิดนี้อะค่ะบอกหน่อย
เพราะว่าตอนแรกยิ้มไปเจอแผ่นแบบนี้นั่นแหละแต่มันไม่ใช่แผ่นแบบนี้
ค่ะ
แบบอันเล็กๆอ่ะเรายิ้มฉีกเล่นไปเล่นมาแล้ว ยิ้มก็ติดเทปอะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นหนูแย้มก็อยากได้แล้วป้านี้เลย เอามาทาเอา
อ๋อปอนนี้ไปเอาของพ่อบอมมาให้ที่ออฟฟิศนะคะ มันเป็นที่รองรองเท้านะคะ เพราะเราขายรองเท้าด้วยนะคะ ไปดูได้ที่ยิ้มแย้มช็อปนะคะ มีรองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่เยอะแยะแถมมีเสื้อผ้าของเป็นของญี่ปุ่นเลยนะคะ แท้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เข้าไปดูได้ไปสั่งซื้อได้ที่เพจยิ้มแย้มช็อปนะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายสักคลิปหนึ่งเนาะไปดูรองเท้าว่ามีอะไรบ้างเพราะพ่อบอมซื้อมาตั้งใจจะเอามาขายถูกๆให้กับน้องๆแฟนคลับนะครับ
พาไปดูค่ะ
มันจะเลอะหน่อยนะเพราะว่าบางอันมันเส้นเล็กยิบแต่เฉยเหลือ
อ๋อเหรอคะ
นี่สีม่วงสวยนะยิ้ม
อย่าง
โอ้สีม่วงสวยเนาะ
จะระบายเสร็จ
แม่ปุ๋ยมากเกินไปแล้วค่ะ
ได้ปุ๋ยอยากได้เยอะๆฟูๆพองพองพอง
อยากให้มันเล็กกว่านี้ใช่ไหม
จะไม่ขึ้นอ่ะมัน
เหรอ
ลมมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
มันขึ้น
มันขึ้นเหรอ
มันขึ้นค่ะอย่างอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
ของแย้มก็เยอะเหรอคะ
อ่ะก็ง่ายๆทำแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวก็ระบายสีให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เสร็จแล้ว
ดูของแม่ปุ๋ยโอ้ของหนูยิ้มก็เสร็จแล้วเหรอนี่หนูยิ้มใส่สีลงไปนะคะหนูยิ้มเป็นสีม่วงฟูฟ่องเลยอ่ะ
ฉันอยากให้แม่
ย้ำสีเขียว
นี่
ปุ๋ยใส่สีชมพูลงไปของแม่ปุ๋ยน่าจะง่าย
แล้วก็ ดูของแม่ปุ๋ยฟูฟ่องมากๆเลยได้แบบนี้แล้วนะคะปุ๋ยก็จะ
นี่ ต้องมีคนช่วยถือค่ะ
เทปใสนะ โอเคค่ะติดเทปใสอย่างนี้
เดี๋ยวยิ้มถือฮะโอ้โหต้องอันยาว
โอ้ ขาด หนูยิ้มปล่อยได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you.
พันไม่ให้มันหลุดนะคะ
โอเคแล้วก็ทาสี
ปึ๊บ ให้มันแน่นๆอย่างนี้นะคะไม่ให้มันหลุด แล้วก็เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะมาทาสีเดี๋ยวมาดูนะคะแม่ปุ๋ยจะทาสีอะไร
แต่ว่ามันหลุดจากอันนี้แล้วไง ก็แล้วมันกำลังจะหยิบมันมาต่อ
มา
ยิ้มอยากจะนั่ง
โอเคมาแม่ปุ๋ยนั่งตรงกลางมา
ไม่
ตอนนี้เสร็จแล้วนะแต่ยังเล่นไม่ได้ ทะเลาะกันอยู่ค่ะ เอามาเรามาโชว์กันดีกว่าไหม ใครจะโชว์ก่อนใครจะโชว์ก่อนหนูแย้มมาหนูแย้มมา หนูแย้มเชิญนั่งค่ะอาจารย์หนูแย้มจับไว้นะของหนูแย้มหน่อยเอาพาดบ้างตรงนี้หน่อย
แป๊บนึงนะมันยาวหมดเลยอ่ะ
เอามา
ยาวที่สุดของ
อันนี้ของหนูแย้มนะคะนี่เป็นสีเขียวค่ะสาหร่ายเหมือนสาหร่ายเลยต่อไปของหนูยิ้มค่ะ ของหนูยิ้มมี2อันนะคะนี่เป็นสีม่วงค่ะแล้วก็เป็นสีเรนโบว์นะคะส่วนของแม่ปุ๋ยจ้าดา เยอะมากปูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูนะดูนะแม่ปุ๋ยนะสวัสดีเธอของฉันเป็นเรนโบว์อ่ะ ยาวไหม สวัสดีจ้า ของฉันเป็นเรนโบว์นะจ๊ะ วิวโอ้ยดูสิแมงกะพรุน โอ้ เอาของ ค่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยเดี๋ยวขอเตรียมเครื่องฟอกอากาศก่อนนะคะ
ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ เวลาจะมาติดกับเครื่องฟอกอากาศก็ใช้เทปใสนะคะ ติดแม่ปุ๋ยติด
ใช้เทปอะไรก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นแผลนะไม่ใช่สี
วางติดวางอย่างนี้ โอเคค่ะ อ่ะ
ปล่อยได้เลยค่ะ
อ่ะนะ ถอยนะ
ปล่อยเลยค่ะ มันจะดูดขึ้นไปเอง
โว้สาหร่ายมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ สาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย เย่เย่เย่สาหร่ายโอ้ สาหร่ายขึ้นแล้วค่ะเอาหนูยิ้มนี่ไงแม่ปุ๋ยช่วยจับตั้งค่ะ มันก็จะกลายแบบเป็นใหญ่ๆอย่างนี้
ปล่อยขึ้นไปเลย ปล่อยสาหร่ายขึ้นไปเลย
สาหร่าย
ให้มันอยู่
นี่ไงนี่ไงยิ้มแย้มเหมือนไหม สาหร่าย
ไม่ต้องจับก็ได้ค่ะ
ค่ะโอ้โห
คราวนี้อยากลองติดของแม่
สาหร่ายสาหร่าย โอเค ต่อไปจะติดของแม่ปุ๋ยบ้างนะคะ ติดของแม่ปุ๋ยแล้วนะคะ ดูตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะอ่ะเปิดหนูยิ้มเปิดยิ้มถอยนะไปดูเลย
เปิด
ขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นหรือเปล่า
อ้าว
ขึ้นหรือเปล่า
อ่ะปล่อยมือหนูแย้มปล่อยมือ โอ้ ขึ้นอยู่นะ
นี่คือผมของ ไม่
เฮ้ย
มาไนเดียพูด
โอ้ มาหนูแย้มมาทำ
อะไร
เอามานี่นี่นี่
อ่ะเมื่อกี้เขาทำนิดเดียวเลยรีบทำเร็ว
อ่ะไปเร็วหนูแย้มทำหนูแย้มทำเร็วๆหนูแย้ม
เป็นนางพญาไงเป็นงู
ทำไปแล้ว
เป็นนางพญางู
อ่ะลองปล่อยให้มันดีซิมันจะขึ้นไหมสาหร่าย
แย้มทำเป็นงูอย่างนี้เร็วๆ
โอ้นี่ไงนี่ไงสาหร่าย ว้า
เออนางพญางู
อุ้ยนางพญางู ว้า นางพญางูเอาหนูแย้มถอยแม่ปุ๋ยจะทำอะไรให้ดู
อะไรครับ
ว้า เออหนูยิ้มถอย
มันหนักไปดูมันไม่พัด
ว้า
ปล่อยที่ปล่อยเฉยๆสิ
อ่ะปล่อยเฉยมันก็ตกอยู่ดี แต่แม่ปุ๋ยจะทำอย่างนี้ค่ะอ๋อขึ้นอยู่ขึ้นอยู่นี่ไงขึ้นอยู่ค่ะขึ้นอยู่ค่ะสาหร่ายแต่แม่ปุ๋ยอยากกระจายอย่างนี้ไงนี่ไง ให้มันกระจายอย่างนี้ไงจะกลายเป็นเรนโบว์เลย
แต่เมียมีอีกที่หนึ่ง
แม่ปุ๋ยเป็นปลาว่ายน้ำ กรึบกรึบ อ่ะต่อไปต่อไปของหนูยิ้มมาแล้ว
กับไฟเรนโบ
เนี่ยตอนนู้นเฮ้ย
ว์
โอ้ย เอานะหนึ่งสองสามอุ้ยว้าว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  โอ้ย เอานะ
เล่นเป็นจรวดพุ่ง
เฮ้ยมันเป็น
ว้าว
เหมือนแมงกะพรุนอ่ะลองปล่อยแล้วก็มันจะพุ่งนะดูนะ นั่น
ว้าวเอาลองปล่อยดูนะดูอันนี้นะอ่ะเตรียมตัวให้หนูยิ้มก่อน
อ่ะ
อ่ะโว้ยโว้ยโว้ยอ่ะของหนูแย้มบ้าง
นี่เหมือนไฟเรนโบว์ไหม
โอ้เป็นไฟเรนโบว์อ่ะปล่อยดูสิ
วิ
โอ้โห ว้าว
ปล่อยมันสิมันจะเด้งขึ้นเด้งลงของมันเอง ถ้ามันตรงจุดอ่ะ
เอามา นี่ประคองประคองมันมาประคองมันมา ประคองมันประคองมันอย่าบังแม่กล้องอย่าบังแม่กล้อง อย่าบังพี่กล้องพี่กล้องไม่เห็นอ๋อประคองมันเหมือนตบตบเหมือนลูกโป่งอ่ะ ตบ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 เย้ หนูยิ้มหนูยิ้ม สูงมาก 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 เดี๋ยวของแม่ปุ๋ยบ้างมันจะขึ้นหรือเปล่า
มันจะขึ้นได้ไงเฮ้ย
ว้าวว้าวของแม่ปุ๋ยขึ้นด้วยว้าว
แม่ปุ๋ยดังเกิน
ดูของหนูแย้มบ้างได้ไหม
ว้าวว้าวว้าวของแม่ปุ๋ยขึ้น
ของหนูแย้มบ้าง
โอเคของหนูแย้มบ้างอ่ะปอยของหนูดูของหนูแย้มบ้าง โอ้
ของแย้มยังพอเล่นสนุก
ตบเหมือนตบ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 
แล้วต้องตักจะตักจบตรงนี้ ยิ้มจะปล่อยพร้อม
แม่ปุ๋ยเพิ่มเครื่องฟอกขึ้นมานะคะเป็นอันเล็ก
หนึ่ งสอง
3 3เอาดูของแม่ปุ๋ยนะยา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 
แล้วต้องตีช่วยกัน 3 คนช่วยกัน3
ยิ้ม
คนช่วยกันดูแลอะไรพวกนี้ช่วยกันดูแล
ว้าวโอ้สูงสูง
แย้ม แม่คุยต้องคุย
สูง
เดี๋ยวก่อนนะอันเรนโบว์
ยา ยา เดี๋ยวขอดูอัน rainbow เดี๋ยวดูอัน rainbow ของหนูยิ้มเอาเก็บไปก่อนนะของหนูยิ้มยังไม่ได้ติดเลยเดี๋ยวติดอัน rainbow ของหนูยิ้มนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองติดนะจะมาลองติดของหนูยิ้มนะคะ เว้ยสวยค่ะสวยค่ะไหนอันนี้ติดให้
อันนี้มันได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ได้
โอเค
อ่ะ นี่ไง เย้
นี่ดูนะ ฟิว
เอามาเดี๋ยวทำของแม่ปุ๋ยบ้างของแม่ปุ๋ยจะเก็บทั้งหมดเลยจะลองดูนะ เก็บนะ
อะไร
อันนี้คือจะเก็บมันสาลายจะออกแล้วนะ
ไม่ขึ้นครับ
สาลายจะออกแล้วนะ เอาเริ่มแล้ว เอาแล้วไปแล้ว เย้ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เยอะสาหร่ายขึ้นแล้ว
เฮ้ย สาหร่ายอีกอันนึงมันไปเกาะกับอีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
สาหร่ายขึ้นแล้
ขอ
ว
อยู่ด้วยได้ไหมพี่สาลา
ได้เลย ได้เลย
อยู่กับพี่สาลา อันนี้แรง
นี่ โอ้
ของยิ้มอยู่กับพี่สาลา
สนุกไหมคะวันนี้สนุกไหม
ขอของยิ้มหน่อย
โอเค สนุกไหมสนุกไหมคลิปนี้นะคะคือเป็น
แต่อย่าเพิ่ง ยิ้มแย้มมีตรงนู้นคือเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อโอเคค่ะปา
Let's go
เดี๋ยวไปตรงนู้นนะหนูยิ้มหนูแย้มบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
อันนี้
พัดลมแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะดูหนูยิ้มหนูแย้มทำ
แต่มันต้องสั้นๆนะแล้วก็บางๆ
นี่ไง โหเป็นเหมือน jellyfish เลยอ่ะ
อันนี้แรงสุดเลย
อันนี้แรงสุดละ นี่เอาของหนูยิ้มบ้างเอาสองอันสองอันสองอัน
ขอยิ้ม
มันก็เล่นแบบ
โอเค
โอเคเดี๋ยวของแม่ปุ๋ยนะมาดูของแม่ปุ๋ยกันนะ
มุมนี้ หนาเกิน
นี่ได้อยู่นะมันปลิวอยู่นะนี่ไงมันปลิวอยู่นะ
แม่เอามือพัดไง
<laughs> มันปลิวอยู่นะนี่ก็เล่นได้เหมือนกันพัดลมอ่ะพัดลมที่มันเป็นกลมๆแถวที่บ้านอ่ะน่าจะเล่นได้อยู่หรือเปล่าแต่ต้องระวังนะพัดลมเหมือนปกติทั่วไปอ่ะ
เออ พัดลมหมุนไปหมุนมานะ
ใครอยากเข้าแม่หวีตัด
โอเคจะตัดริบบิ้นก่อนนะคะ แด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 
แอป
เย้ เข้าไปแล้วนะคะ
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำด้วย
อันนี้บ้านเหรอบ้านที่อยู่เหรอ
นี่บ้านค่ะ
บ้านสวยๆทำไมไม่อยู่ทำไมอยู่บ้านกล่องกระดาษ
บ้านกล่อง โอเคปะงั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
แต่รับก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำด้วยนะคะ
แล้วก็เราจะทำอะไรบางอย่าง
โอ้เป็นไฟพ่อบอม
อ๋อ นี่เป็นไฟสีแดง
เฮ้ยไฟ ใช่โอ้ยหนูแย้มคิดได้ยังไง เป็นไฟลุกสีแดง
เอ็มเอา
โอ้
สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีชมพู แล้วก็
โอ้ยปิวไฟปิวไฟปิวว้าวว้าวไฟปิวไฟปิวไฟปิวว้าวว้าวว้าวไฟเยอะมากไฟปิวไฟปิว
แค่นี้แหละ
อ้าโอ้ยบ๊ายบายค่ะ
อยู่ตรงนี้
บ๊ายบาย